วันนี้นินจาเป็นอะไรไม่รู้นะคะ นินจาอ้อนน้องไลออนนะคะ พี่นินจา พี่เนน พี่เนน พี่เนนเป็นอะไรวันเนี้ย ทำไมมาอ้อนน้องไลออนอะฮะ อืม เดี๋ยวน้องเหยียบหางก็โมโหให้น้องอีก ฮะ นอนแล้วนะคะ พี่นินจา น้องไลออน อันนั้นน้องโคล่า ใช่ไหม นี่ นินเป็นอะไรวันเนี้ยทำไมอ้อนวันเนี้ย อืม ได้นอนข้างน้องอ้อนแล้วนะคะ <laughs> มองทำไมอ่ะ มองแม่ทำไม ออน ออน ออนหันหน้ามาหน่อยเร็ว ออนหันหน้ามาเร็ว ออน ออนซ่า ไม่หันนะคะ ออนซ่า รู้ว่าแม่ถ่ายคลิปออนซ่าไม่หันมาเลย มาเล่นในสวนนะคะ ไหนดูหน้าหน่อย นอนด้วยกันปะ เขาอยู่ด้วยกัน มาเลย ไปนอนกับน้องอ่อนเลย นี่ อันนี้ก็น้องโคล่า นี่ก็น้องอ่อนนะคะ นินจาเกิดก่อนอ่อนนะคะ เน้น มานอนกับน้องไหม เร็ว นอนกับน้องไป ไปหาน้องไป มาอ้อนอะไรเนี่ยฮะ บายบายก่อนเด้อ บายบายค่ะ ฝากกดติดตามช่องน้องนินจาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย